พิมพ์ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
พิมพ์มาได้ไงอะ
เอ้า ก็ที่นี่เป็นห้องนอนของพี่ปั่นนะเราพิมพ์ก็นอนกับพี่ปั่นที่เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเล่าแต่ตอนเนี้ยพี่ปั่นมานอนกับพี่สะใภ้เราทิ้งพิมพ์ให้นอนคนเดียวอ่ะพิมพ์นอนไม่ได้หรอกนะ
ไม่ได้ตอนนี้พิมพ์โตแล้วจะมานอนแบบนี้ได้ยังไงอะ
โตแล้วแล้วไงอ่ะพี่ปั่นเป็นพี่ชายของพิมพ์นะถึงจะไม่ใช่พี่แท้ๆก็เถอะ พี่สะใภ้เพิ่งมาจะไปรู้อะไร
ทำไมถึงพูดแบบนี้อ่ะถึงจะเคยนอนด้วยกันแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมาะสมแล้วไง
เอางั้นเอางี้ดีกว่านะ โอเคพิมพ์งั้นเดี๋ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะพี่จะให้เธอนอนที่นี่แต่พรุ่งนี้เธอต้องไปนอนห้องตัวเองนะโอเค
พี่ปั่นพี่พูดแบบนี้จริงๆเหรอ
เย้ งั้นคืนนี้เราก็นอนด้วยกันสามคนไปเลยเตียงก็ออกจะกว้าง
ไม่ได้พิมพ์เธอกลับห้องไปเลยพี่ปั่นพี่อย่าลืมนะว่านี่เป็นแค่น้องบุญธรรมอ่ะ
อ่าโอเคงั้นพิมพ์เอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยไปกล่อมเธอที่ห้องแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับมานอนกับเมียพี่เหมือนเดิมโอเคเนาะ
หนูไม่ได้ตัวเล็กแล้วนะ
โหพิมพ์ทำอะไรเสียงดังเนี่ย หูน้ำจิ้มน่ากินจังเลยอะ เออนี่พิมพ์พี่จะมาบอกว่าไอ้เรื่องเมื่อคืนอะเธอจะทำอีกได้ไหมอะถ้าเกิดพี่สบายเห็นขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่นะพิมพ์
ทำไมล่ะพี่ป่าน ก็เราเป็นพี่น้องกันนี่คะพี่ไม่รักพิมพ์แล้วหรอถ้างั้นนะพิมพ์จะงอนพี่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์รักพี่พี่รักพิมพ์สิเราเป็นพี่น้องกันนี่แต่ว่าเธอช่วยเกรงใจเมียพี่หน่อยดิ
ไปละ ก็ได้ค่ะ มาดิไป
เออพิมพ์พิมพ์นี่ทำอะไรเดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยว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 
นี่ ทำอะไรกันอะ เล่นอะไรกันกลางวันแสกๆแบบนี้
นี่พี่แนทพิมพ์จะบอกอะไรให้นะ พิมพ์กับพี่ปั่นอะเราก็เป็นแบบนี้กันตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้าพี่ไม่เข้าใจมันก็เรื่องของพี่ พี่ปั่นเราไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่า พี่ปั่นพิมพ์ว่าช่องนี้สนุกดีเนาะ
อืม
แต่พิมพ์ว่าพิมพ์เบื่อแล้วอะเราเปลี่ยนช่องกันดีกว่า
เออพี่พี่เดี๋ยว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 พี่นี่พี่เก็บให้ดีกว่าอ่ะนี่
พิมพ์เบื่อไม่อยากดูละ พี่ปั่นเรามาเล่นพ่อแม่ลูกกันดีกว่าไหมเหมือนที่เราเล่นกันตอนเด็กๆไงโอเคนะพี่เป็นพ่อเดี๋ยวพิมพ์เป็นลูกเอง
พ่อแม่ลูกกับพิมพ์เล่นตอนพิมพ์ใช่เออพิมพ์แต่ว่าพิมพ์ใจเย็นก่อนพิมพ์พิมพ์โตแล้วนะพิมพ์พิมพ์ไม่ใช่เด็กๆแล้ว
พี่ปั่นอย่าดิ้นสิพี่ปั่น
พิมพ์ปล่อยพี่ก่อนโตแล้ว
พี่ปั่น
พิมพ์พิมพ์ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ก่อน
ดูอะไรกันอยู่ล่ะคะ
น่าสนุกจังเลยอะ
เป็นการ์ตูนที่พิมพ์เขาเปิดทิ้งไว้อะ
นี่พี่แนทพี่ไม่เห็นเหรอว่าพิมพ์กับพี่ปั่นอะเรากำลังเล่นกันอยู่
นี่พิมพ์เธอก็แบ่งให้พี่แนทเขาเล่นด้วยสิไม่เป็นไรเลย
พิมพ์ไปเล่นที่อื่นก่อนได้ไหมอ่ะพี่อยากอยู่กับพี่ปันสองคนแบบผัวเมีย
ไม่อยู่แล้วก็ได้อยู่กันไปเลย
เดี๋ยวก็ดีด้วยละ อ้าว แนท กลับมาแล้วเหรอมาพี่ก่อนเลยสิพี่มามา เออ นี่นะเราสองคนไม่ได้ทำการบ้านมาหลายวันแล้วนะวันนี้พี่ขอได้ไหม
ได้สิคะ
อืม เออดีจัง
พี่ปัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นพี่ทำอะไรกับพิมพ์อะ
หนูหนูเปล่านะ
พอละฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยวแนทใจเย็นกันดิผมอธิบายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะแนท
อธิบายอธิบายอะไรอีกคิดว่าฉันโง่งั้นเหรอเป็นแค่น้องบุญธรรมแต่ทำตัวเหมือนเป็นเมียน้อย
ก็ พี่ไม่รู้จะไปอยู่ไหนอ่ะพี่ไม่มีที่ไปอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แล้วเหรอโน่นไปนอนข้างถนนอะไรไป
เอาแนทใจเย็นก่อนนะพิมพี่ว่าเธอออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอคุยกับพี่แนทก่อนนะ
พี่ปั่นแต่พี่นอนกับพี่แล้วนะพี่ต้องรับผิดชอบสิ
ไป ออกไปจากบ้านฉัน และต่อไปนี้อยากทำอะไรก็ทำไปเลยฉันไม่อยากจะยุ่งอีกต่อไปแล้ว
แนทใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมขอโทษผมไม่รู้เรื่องเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแนท
ขอโทษขอโทษอะไร เรื่องหย่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเองส่วนอีเด็กเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงก็คิดเอาเองก็แล้วกัน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มีเมียเหรอ
พี่ปาน